พี่ๆน้องๆที่อยู่ตรงนี้หรือว่าแม่นผู้ใดกำลังอัดวิดีโอไว้อยู่ ฟังผมเด้อ ขันมือหนึ่งชีวิตมันล่มเหลวเมื่อบ้านบ่ได้บ่มีเงินค่ารถ Facebook ผมเปิดตลอด24ชั่วโมง ทักหา คอยสิพาคุณเจ้ากลับบ้าน แต่ไปสู่ก่อน แต่ไปสู่ก่อนสู่เท่าที่ไหวสู่เท่าที่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าสู่แล้วมันล่มเหลวสู่แล้วมันบ่ไหว เสิร์ชเข้ามาก้องห้วยไร่ทักหามัน เพราะว่า มันเป็นลูกน้องหมู่เจ้าคันบ่มีหมู่เจ้ามันบ่มีมือนี่ดอก ตามนั้นครับ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพจนกว่าจะพบกันใหม่ ทุกๆปีวันที่15เมษายน เราจะมาเจอกันที่นี่ ไม่ว่าเหตุผลใดก็ตาม เอาหัวใจมาพอ เพราะที่นี่ พวกคุณคือผู้มีพระคุณครับขอบคุณหลายๆครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ อยากให้ทุกคนกลับไปหาครอบครัว เหมือนพักให้หายเมาแล้วก็กลับบ้านโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับแต่ยังไม่จบตอนนี้นะ เดี๋ยวจะเล่นให้ฟังอีกสักเซตหนึ่ง ให้เต้นกันเต็มที่ ขออนุญาต เบ้าหน่อยนึง นะ ปีหน้ามาเจอกันไหม ผมจะไม่รับงานช่วงเทศกาลแล้วมาเจอพี่ๆทุกๆปีจนกว่าพี่ๆไม่อยากเจอแล้ว แต่ทุกๆครั้งที่ผมหยุดงานมันก็ต้องมีคนที่ได้รับผลกระทบและเขาก็มีครอบครัวต้องดูแลแต่เขา รู้ว่า อาชีพของพวกเราก็คือสร้างความสุข ซึ่งความสุขนั้นมันไม่ได้บอกว่าต้องทำแบบไหน และเนี่ยผมไม่ได้หยุดงานนะผมยังสร้างความสุขให้กับพี่ๆอยู่ และคนที่ได้ยกย่องแล้วก็ ฟังผมตลอดปรบมือพวกเขาอีกครั้งอย่าเบื่อพวกเขานะครับห้วยไร่แบนด์ครับ ขอบคุณเครื่องเสียงดีๆด้วยนะครับ พี่มิกพลังม้า สว่างแดนดิน พี่ติ๊กนะครับ ขอบคุณมากครับพี่ชายครับ ขอบคุณอะไรครับทรีแมนนะครับ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ แต่ผมจะร้องให้ฟังอีกสักเซตหนึ่ง เนาะ ตอนเด็กๆตัวพ่อตัวแม่ว่าป่วย บ่อยากไปโรงเรียน พอโตขึ้น มีชีวิตที่แบบ ต้องไปเจอ อะไรที่มันเป็นของจริงนั่นก็คือมีชีวิตครอบครัวไปเจอผัวซัวไปเจอเมียซัว คิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่ เหมือนไปทำงานต่างจังหวัดแล้วไปเจอเรื่องราวที่มันร้ายๆทำร้ายจิตใจทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้ แต่ว่าพ่อกับแม่โทรไปถามมาใดก็ยังขีดตัวคือเก่าก็นึกว่าโตแล้วจะเลิกโกหก อยากจะร้องเพลงเพลงหนึ่งพิเศษสำหรับคนทุกคนที่ต่อสู้เพื่อครอบครัว เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนก็ตามกูจะไม่มีวันที่จะทำให้พ่อแม่ไม่สบายใจ กูเหนื่อยกูอดกูอยากแค่ไหนก็ตามกูสิบอกพ่อกับแม่ว่าลูกสบายดี บ่คิดบ่ฝันว่าสิ่งที่เขาตั้งใจเอาไว้ว่าสิบ่ได้เงินการทำงานนะเงินเลี้ยงดูให้พ่อให้แม่แต่ว่าสุดท้ายเอานั้นกับยากออกบ้านเพื่อคนเพื่อหาความเจ็บปวด เจ็บปวด พื้นที่ตรงนี้มันบ่ได้มีสำหรับคนที่ยากจนชีวิตของเขาเป็นอย่างคือผมคือเจอแต่ความเสียใจเป็นอย่างคือเป็นจังสี เป็นอย่างคือเป็นจังสีเกิดเป็นคนบ้านเรานี้มีแต่เจ็บโอ้บักลาเอ้ยใส่ชีวิตให้ม่วน บ่ต้องห่วงอีพ่อ โอ้ยลาเอ้ยต้องดูแลตัวเองอย่าลืมคำที่แม่สอน โลกมันโหดร้ายให้วางลงและจงเข้าใจถ้าหากคนใหญ่ใครอย่าไปฟังสารเขา ถ้าหากเหงา เมื่อใดเหงาก็กลับมากินข้าวอยู่บ้านเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีหยัง บ่ต้องห่วงเด้อแม่ลูกอยู่สุขสบายบ่ได้ลำบาก มีบ้านให้อยู่ มีข้าวให้กิน มีเงินให้ใช้ ความจริงแล้ว ลูกแค่อยากให้พ่อกับแม่ กินและบ่ต้องห่วงดูแล ให้ลูกสบาย ว่าลูกสบายดี แค่นั้น ให้ลูกสบาย ว่าลูกสบายดี แค่นั้น ส่งเสียงดังๆกับพี่เบลอีกสักทีหน่อยนะครับ
โอ้ยลา ยใช้ชีวิตให้ม่วนบ่ต้องห่วงอีแม่ดอก โอ้ยหลายต้องดูแลตัวเอง อย่าลืมคำที่แม่สอน เมื่อโลกมันโหดร้าย ให้วางลงและจงเข้าใจ ถ้าหากใครแกล้งอย่าไปฟังสามเขา ถ้าหากเหงา ให้กลับมากินข้าวกันที่บ้านของเขา
ไหนมันผู้ใดมาแต่กรุงเทพผู้ใดมาแต่ชลบุรีผู้ใดมาแต่ต่างจังหวัด โบกมือสวยๆโบกมืองามๆให้กำลังใจเจ้าของ แล้วคนที่อยู่บ้านก็โบกมือสวยๆให้กำลังใจนักสู้ ทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้นะ
บ่ต้องห่วงเด้อแม่ ลูกอยู่สุขสบายบ่ได้ลำบาก มีข้าวให้กิน มีบ้านให้อยู่ มีเงินให้ใช้ แต่ว่าความจริงแล้ว ลูกแค่อยากให้พ่อกับแม่บ่ต้องคิดและบ่ต้องห่วงลูกดอก ลูกสบายดี ว่าลูกสบายดี แค่นั้นเอง
พี่ๆน้องๆที่อยู่ตรงนี้หรือว่าแม่นผู้ใดกำลังอัดวิดีโอไว้อยู่ ฟังผมเด้อ ขันมือหนึ่งชีวิตมันล้มเหลวเมื่อบ้านบ่ได้บ่มีเงินค่ารถ Facebook ผมเปิดตลอด24ชั่วโมง ทักหา คอยสิพาพวกเจ้ากลับบ้าน แต่ไปสู่ก่อน แต่ไปสู่ก่อนสู่เท่าที่ไหวสู่เท่าที่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าสู่แล้วมันล้มเหลวสู่แล้วมันบ่ไหว เสิร์ชเข้ามาก้องห้วยไร่ทักหามัน เพราะว่า มันเป็นลูกน้องหมู่เจ้าคันบ่มีหมู่เจ้ามันบ่มีมือนี่ดอก ทักหาตลอด24ชั่วโมง คันบ่ไหวก็กลับบ้าน บ่มีเงินค่ารถเอิ้นหาคอย โอเคปะ ตามนั้นครับ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพจนกว่าจะพบกันใหม่ ทุกๆปีวันที่15เมษายน เราจะมาเจอกันที่นี่ ไม่ว่าเหตุผลใดก็ตาม เอาหัวใจมาพอ เพราะที่นี่ พวกคุณคือผู้มีพระคุณครับขอบคุณหลายๆครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ